สวัสดีค่ะนะคะหมอวีนะคะ วันนี้เราจะมา random คลิปกันในหมายเลข Angel Number นะคะ หมายเลข ห้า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  นะคะ ก็ช่วงนี้ใครที่เห็นเลข ห้าห้าห้า นะคะ บ่อยๆ หรือว่าเคยเห็นนะคะ หรือว่าในอนาคตอาจจะเห็นก็ได้ แต่คุณผ่านมาเจอ random ในวันนี้ก็ถือว่านะคะคุณเอ่อไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ ในอนาคต อ่ะก็เหมือนคุณเก็บ เอ่อ หยุดฟังสักหน่อยเนาะ แล้วก็ลองฟังดูนะคะว่า random ในครั้งนี้จะพูดถึง หมายเลขเนี่ยไว้ว่าอย่างไร และถ้าคุณผ่านไปเจอหรือว่าคุณเจอมาเนี่ย หรือว่าสงสัยใน Angel Number เนี่ย ก็สามารถที่จะหยุดฟังได้ค่ะ ก่อนที่จะไปฟังคำพยากรณ์หรือว่าการอ่านหน้าไพ่นะคะ วันนี้นะคะหมายเลข ห้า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  นะคะ ในพลังงานของเชิงบวกนะ คือพลังงานของการเกิดผลความอุดมสมบูรณ์หรือการเป็นพระคุณหรือแบบแนวแบบให้โดยไม่หวังผลตอบแทนนะคะ หรือถ้าเป็นในแนวเชิงลบก็คือการไม่เกิดผล การที่ทำไปแล้วก็เป็นหมันหรือว่าไม่มีการเกิดผลนะเนาะ ความเคร่งครัดในกฎเกณฑ์และการงานจากเนื้อหนังนะ หรือว่าขาดพระคุณก็คือแบบ ให้ไปแล้วต้องการการกลับมา หรือว่าให้ไปแล้วแบบเออไม่ได้รับสิ่งตอบรับกลับที่ดีก็ทำให้คุณรู้สึกแย่หรืออะไรแบบนี้นะคะ มันอาจจะส่งผลในเชิงลบได้อะไรเงี้ยค่ะ หมายเลขห้ามีแกนหรือว่ามีแก่นแท้ของการมีความหมายของมันแบบนั้นเท่าที่วีศึกษานะคะ แล้วก็นะคะหมายเลขห้าคือการที่ตัวคุณเองนั้นอาจจะกำลังเจอสถานการณ์บางอย่างที่คุณอาจจะต้องจำยอมเพื่อรักษาจิตวิญญาณ รักษาจิตใจ รักษาร่างกายเพื่อนำตัวเองอะไปทำสิ่งที่คุณรู้ว่ามันจะเกิดผลได้มากกว่านี้ดีกว่านี้ก็ได้ ถ้าคนที่ผ่านมาเจอแรนดอมในวันนี้แล้วคุณอะอยู่ในสถานการณ์แบบนี้หรือเพิ่งผ่านสถานการณ์นี้มา ก็ถือว่านะคะแรนดอมนี้ตรงกับคุณนะ นี่คือพลังงานเบื้องต้นของหมายเลข ห้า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 ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูผ่านหน้าไพ่ยิปซีกันนะคะ เดี๋ยววีขอวาง อ่ะ นี่ไว้ตรงนี้ อ่า นะ ขอดูพลังงานของ ห้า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  นะคะ หน่อยว่าเป็นอย่างไร แต่จริงๆวีจับเอา เอา ออราเคิลก่อนเนาะ สามใบค่ะ เป็นพลังงานหมายเลข สามสิบ นะคะ แล้วก็พลังงานหมายเลข สามสิบแปด และพลังงานหมายเลข สิบแปด เป็นพลังงานของคนที่กำลังก้าวข้าม ความกลัวก้าวข้าม เอ่อ การศรัทธาอะไรบางอย่างนะคะ เป็นพลังงานของคนที่กำลังนำตัวเองกลับมาลุยนะคะ เพื่อสร้างความฝัน ความ ความหวังนะคะ ที่ดีต่อตัวเอง แล้วก็ดีต่อผู้อื่นอย่างแท้จริง อารมณ์แบบว่าบางคนอาจจะมองว่าคุณติดดีเกินไป หรือว่าคิดดีทำดีขนาดนั้นเลยเหรอ โลกความเป็นจริงมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะ อะไรอย่างเงี้ย แต่วีรู้สึกว่าคนที่ผ่านมาเจอแรนดอมในวันเนี้ย มันต่อให้คนอื่นจะมองว่าคุณเป็นคนอย่างนั้น หรือว่าดูเพ้อฝันอย่างไรเนี่ย คุณก็ยังชอบที่คุณจะเป็นแบบนี้ รู้สึกว่าพอคุณเป็นแบบนี้แล้วคุณเบา คุณรู้สึกอ่อนโยน คุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำให้ผู้อื่นอ่ะ มัน มันเป็นตัวคุณจริงๆ หรือการที่ให้เนี่ย คุณรู้สึกว่าคุณให้อย่างแท้จริง ไม่ให้อ่ะจะทำให้คุณรู้สึกลำบากใจต่างหากอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บางทีมันอาจจะมีกระทบตัวเอง ซึ่งเรื่องเนี่ยมันก็อาจจะต้องนำกลับมาแก้ไขและเรียนรู้ใช่ไหมคะ มันจึงทำให้คุณ กลายเป็นคนที่รักตัวเองเป็นอย่างสุดซึ้งหรือเอ่อฝึกกลับมารักตัวเองในในในรูปแบบที่ เอ่อไม่เบียดเบียนตัวเองมากขึ้นอะไรแบบนี้ก็ได้เป็นพลังงานของคนที่เรียนรู้กันให้และรับ เอ่อแล้วก็กำลังที่จะก้าวเข้าสู่ร่างใหม่ด้วยนะคะพลังงานของคุณอ่ะนี่คือตามหน้าไพ่ Oracle นะแล้วมาดูเพิ่มเติมว่า Number Angel หมายเลข ห้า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  นะคะมีอะไรอยากจะบอกกับคุณอีกเพิ่มเติมนะ ขอดูพลังงานขอดูสถานการณ์ค่ะ Five of Pentacles การหลุดพ้นจากความทุกข์ยากการหลุดพ้นจากแนวความคิดที่ติดลบการหลุดพ้นออกจากบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เกิดผลจริงๆแล้วอ่ะชีวิตของคุณมันสามารถเติบโตและก้าวกระโดดได้เยอะมากแต่มันอาจจะมีบางคนบางสถานการณ์หรือว่าบางอย่างเนี่ยมาขัดขวางซึ่งตอนเนี้ยสิ่งต่างๆกำลังถูกเอ่อเคลียร์ออกนะคะพลังงานของ ห้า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  และ ตอบรับด้วย Five of Pentacles ก็คือห้าเหรียญเลยนะและต่อไป The World โอ้ พลังงานของคุณกำลังเรียก ขุมพลังงานคุณกำลังขจัดสิ่งที่ไม่ใช่ออกไปสิ่งที่ไม่เกิดผลสิ่งที่เป็นหมันสิ่งที่ทำไปแล้วไม่ไม่ดีเนี่ยกำลังหลุดพ้นเหมือนคนไม่ดีกำลังถูกเปิดโปงเหมือนสถานการณ์ที่คุณเคยเป็นน้อยเพราะโดนกด กดขี่ข่มเหงหรือโดน gaslighting หรือโดนบิดเบือนความคิดความจริงเนี่ยกำลังถูกเปิดเผยแล้วตัวของคุณเองกำลังทรงพลังขึ้นหมายเลขนี้ค่ะ และนะคะ Two of Wands พลังงานของการเติบโตพลังงานของการก้าวไปข้างหน้าเพราะว่าสันติสุขสำคัญเพราะว่าจิตวิญญาณคุณสำคัญเพราะว่าชีวิตของคุณสำคัญนี่คือการเดินทางของนัก สายจิตวิญญาณนะคะ Light Worker นะพลังงานของคนที่เป็นชาวแสงเป็นชาวคนที่อยาก อออยู่ใน ในคลื่นของความดีงามอะไรแบบนี้นะคุณกำลัง ต่อสู้เพื่อที่จะครอบครองและก็ดูแลสันติสุขของคุณนะคะไม่ว่าจะสิ่งใดเข้ามารู้สึกว่าคุณสามารถที่จะ ไม่ตกเป็นทาสหรือว่าตก ไปอยู่ในเกมของมารซาตานได้เช่นแบบเหมือนมันเอาของหวานมาล่อเอาเงินก้อนใหญ่มาล่อเอาคนที่แบบคุณชอบมาล่อแต่ว่าเมื่อคุณได้สัมผัสเมื่อคุณได้เรียนรู้เมื่อคุณได้เข้าไปแตะแล้วคุณรู้ว่าสวยแต่รูปจูบไม่หอมหรือบางคนก็ไม่สวยทั้งรูปแล้วก็จูบไม่หอมด้วยนะคะมันเป็นพลังงานของคนที่เข้าใจศีลธรรมชีวิตเข้าใจการเดินทางของชีวิตแล้วก็ไว้วางใจในเบื้องบนมากขึ้นไว้วางใจในความรักตนเองมากขึ้นนำพลังกลับมาที่ตัวเองไม่ไปฝากตัวเองไว้กับใครนะนี่คือหมายเลข ของคุณค่ะและมีอะไรอยากบอกกับคุณเพิ่มเติม Two of Pentacles ประคับประคอง balance นะคุณอาจจะอยู่ในช่วงประคับประคองและ balance การเงินการงานแต่ว่าสิ่งต่างๆกำลังเอื้ออำนวยกำลังขจัดปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกไปและสิ่งที่ใช่มากกว่าก็กำลังเข้ามาทดแทนค่ะ และ Queen of Swords นะความชัดเจน เป้าหมายความมุ่งมั่นนะคะสถานการณ์กำลัง เอ่อ เรียกหรือปลุกนะพลังงานภายในของนักรบนะนักสู้นะขึ้นมาแต่เป็นนักรบแห่งจิตวิญญาณเป็นนักสู้แห่งจิตวิญญาณซึ่งจะทรงพลังนิ่งสุขุมเอ่อมีการเติบโตที่แน่แท้นะเนื้อแท้แก่นแท้เพชรก็คือเพชรนะของแท้แม่ประนอมนะคะและอีกหนึ่งใบโอ้โห Queen of Wands พลังงานของ Feminine พลังงานของ Feminine กำลังถูกปลุกขึ้นมากำลังผงาดอีกครั้งนะคะสง่าราศีออร่ากำลังมาเยี่ยมเยียนพลังงานของหมายเลขห้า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 หลังจากที่คุณสูญเสียตัวตนเองผ่านการล่อลวงของผู้คนที่ไม่น่ารักนะแล้วก็คุณยังดึงตัวเองกลับมาได้นี่คือสายสัญญานี่คือความมั่นคงนี่คือความหนักแน่นท่ามกลางพายุท่ามกลางสิ่งที่ไม่สวยงามคุณยังเป็นสิ่งที่สวยงามเสมอและนี่คือพลังงานนี่คือการเหมือนถูกขุดขึ้นมาได้เหมือนคุณแบบ รอดพ้นจากสิ่งชั่วร้ายมาได้ที่มันปลอมเป็นสิ่งดีสิ่งชั่วร้ายมันคือการล่อลวงเพราะฉะนั้นมันก็จะแกล้งทำเป็นสิ่งที่ดีงามแกล้งทำเป็นสิ่งที่แน่จริงแกล้งทำเป็นสิ่งที่แน่แท้จนบางครั้งคุณอาจจะสงสัยในตัวเองว่าเฮ้ยฉันฉันอย่างไรแต่สุดท้ายแล้วคุณก็ชนะค่ะอุ๊ยตอนนี้สอง สอง สาม สาม วีเห็นนะคะอ่ะและไพ่ใต้สำรับเป็น Six of Wands ให้คุณเชื่อมั่นได้เลยนะคะว่าคุณจะประสบความสำเร็จและมีผู้คนที่อยากจะ support นะคะประคับประคองของกับคุณการที่คุณได้พบเจอหมายเลขต่างๆการที่คุณได้เจอหมายเลขนี้ก็มีบางอย่างที่คุณอาจจะต้องสูญเสียให้คุณเชื่อและเข้าใจเลยว่าสิ่งนั้นไม่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าและจะมีสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้ารอคอยแล้วก็คู่ควรเหมาะสมและทำให้คุณเกิดผลมากกว่าที่คุณเป็นฤดูกาลใหม่วาระใหม่ๆการเดินทางใหม่ๆกำลังเริ่มต้นขึ้นกับคนที่ผ่านมาเจอเอ่อ random นี้แล้วก็ผ่านมาเจอเลขนี้หรือว่าเจอเลขนี้มานะหรือเจอ Angel Number ก็ได้นะมาแล้วเอ่อคุณก็จะได้เรียนรู้ความหมายของเลขนี้ไปด้วยค่ะขอเอ่อ Number of God ให้กับคุณหน่อยนะคะสามใบอุ๊ย ห้าห้าห้าอุ๊ยมาตอกย้ำนะคะสารย้ำจงกล้าหาญและเข้มแข็งเถิดเพราะว่าท่านกำลังมีชัยค่ะ และเลขห้าอีกครั้งหักโซ่ตรวนจองจำ และหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดเส้นทางนี้เป็นของคุณจงอดทนและซื่อสัตย์นะคะว้าว สารก็คือแบบ Angel Number อีหลีเด้อดูสินะคะไม่ได้เตรียมนะวีไม่ได้เตรียมวีสาบานได้เลยนะคะเออและเยเรมีบทที่สามสิบเอ็ดข้อสามนะพระวจนะตอบ รับนะคะว่าเราได้รักเจ้าด้วยความรักนิรันดร์เราจึงนำเจ้ามาด้วยความรักมั่นคงก็กลิ่นหอมกลิ่นแห่งความเจริญกำลังมาเยี่ยมเยียนชีวิตของคุณหลังจากที่พายุร้ายเข้ามาในชีวิตก็ขอบคุณทุกสิ่งอย่างที่เกิดขึ้นเพราะว่ามันจะทำให้คุณ เห็นสิ่งต่างๆได้อย่างชัดเจนแล้วก็แน่แท้มากขึ้นเพราะโลกของเรามีความบาปโลกของเรามีความซับซ้อนนะเราไม่สามารถแก้สิ่งตรงนั้นได้และตอนนี้ศักยภาพของคุณเพิ่มขึ้นอัปเกรดอัประดับค่ะก็ยินดีกับคุณด้วยนะคะคุณเติบโตขึ้นในฝ่ายจิตวิญญาณแล้วก่อนไปนะคะวีขออนุญาตโปรโมท Moisture Balm ค่ะสามารถมาอุดหนุนได้เหมือนเดิมนะแล้วก็วียังรับให้คำปรึกษาด้านชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณแล้วก็วีรับเปิดคอร์สนะคะ สอนอ่านไพ่ยิปซีนะคะรีบมาลงจองก่อนวันที่ยี่สิบตุลาคมนี้นะคะราคา Early Bird พิเศษ สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า หลังจากนี้จะปรับเป็น สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคะสามารถมาลงเรียนได้มาเป็นส่วนหนึ่งไปด้วยกันนะคะมาเรียนรู้มาสนุกมา enjoy นะไปด้วยกันวันนี้วีไปแล้วสวัสดีค่ะ